สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 นะคะ เมื่อวานก็ได้พิเศษ 21 นะคะ แล้วก็ได้ปกติ 13 แล้วก็ได้ 3 ตัว 313 ด้วยนะคะ เมื่อวาน สำหรับวันนี้ฉันแยกให้ชุดนี้เป็นชุดฮานอยพิเศษกับปกตินะคะ ฟัน0นะคะ เด่นที่ 0 กับ 6เด่นที่ 0 กับ 6 ส่วนชุดวัดใจก็ให้ 06 26 34 นะคะ อันนี้กันนะคะ กันไว้ด้วยนะคะ 0066 นะคะ ส่วน 7 เอามาวางไว้บนนะคะ ก็จะมี 760 ดิฉันก็จะเน้นให้ในส่วนที่มี 6 กับ 0 นะคะ 602 นะคะ 607 609 นะคะ แล้วก็ 666 นะคะ อันนี้เป็นฮานอยพิเศษกับปกตินะคะ ถ้าใช้ 2 ตัวนะคะ ตัวเด่น ถ้าใช้ 2 ตัวใช้ 0 กับ 6 นะคะ ใช้ 2 ตัว อันนี้เขาสลับนะได้นะคะ เขาสลับได้นะคะ แต่ฉันเอาชุดที่เข้ามากที่สุดขึ้นบนนะคะ 0268 อาจจะมามากกว่า 0348 นะคะ แต่ 034 เขาก็มาฮานอยพิเศษเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ 340 เนี่ยค่ะ 340 เขาก็เคยมานอยพิเศษนะคะ ส่วน 026 นี่ค่ะ 026 นี่ก็มาทั้งปกติ มาทั้งพิเศษมาทั้งปกตินะคะ นี่เข้ามาปกติด้วยก็ได้นะคะ ตัวเด่นเขาก็สลับกันได้นะคะ แต่ฉันจะวางชุดที่เข้ามากที่สุดไว้ให้ อย่าลืมกัน 0066 ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นฮานอย VIP ค่ะ VIP ที่ฉันแยกไว้ต่างหาก เพราะว่าเลขก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ถ้าใครจะไปเล่นชุดเดิมชุด 06 ก็ได้นะคะ แต่ชุดนี้จะเข้ามากกว่าตามสถิตินะคะ ตามสถิติชุดนี้จะเข้ามากกว่า เพราะเขาจะมี 7 กับ 9 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ จะมี 7 กับ 9 เข้ามาเกี่ยวข้อง 779 หาดิฉันให้ 779 ไว้ด้วยอีกตัวหนึ่ง จะมี 79 เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งในชุดก่อนไม่มี 7 กับ 9 นะคะ VIP 70 นะคะ 7079 นะคะ อย่าลืมชุดนี้นะคะ ว่าชุดนี้ติด 6 761 ว่า6เด่นวันนี้ เด่น6 0กับ6นะคะ เด่น0กับเด่น6ให้ชอบที่สุดก็ดิฉันก็ชอบชุดนี้นะคะ71 71นี่ค่ะ671นะคะ อันนี้เป็น VIP VIP จะมี7กับ9ก็มาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าจะใช้ชุดนี้ใน VIP ก็ ต้องเอา7กับ9มาวิ่งบนด้วยนะคะ เอามาเติมข้างหน้านะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ